สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
<laughs> วันนี้ 13 กย
2568
2568
มีแต่กย15นะ
เวลา
เวลา
9:08 น.
เราไปไหนกัน เราอยู่ที่ไหนเนี่ย
วันนี้มา
ช่วย
ช่วยอาร์ดีบอน
ทำทางติดริบบิ้น
ติดริบบิ้น
ระยะ 40
เขาพลวงเทรลระยะ 40K
วันนี้
แต่เราลง 25 นะ แต่มาติดบิ๊บ
โบอีกยัง
40 เนี่ย
แดดร้อนมาก
เมื่อเช้ามีหมอกนะ แต่ว่าตอนนี้แดดเปรี้ยงเลย
อ๋อ
โอเค ลุย
เดี๋ยวเต้งต้องหยิบปลอกแขนเนี่ยเขาใส่13เหรอ
เห็นทางก็อยากมาเลยใช่ไหมล่ะ
อาการของกาด
อาการของกาด
แต่ไอ้เส้นขาตัดนี่ผมกะดูแลกะ
นี่แผนกทะลวงฟันอยู่ข้างหน้า หมูทะลวงฟัน
ดูเข้าไว้ค่ะ
เคียง ตั้ม ฟิก
ปกติก็หน้าที่ผมแล้วแหละ
ทีม
เดี๋ยวนี้รับสบาย
โอ้ถ้างั้นนะเคียงนี่ได้เลยอ่ะ
ใช่เหมือนไม่เจอโคลนนะพี่เนาะแตะได้เลย
เคียงนี่แบบกล้ามเนื้อ
โอ้โหนี่แข่งกันไปนี้ปวดมากเลยนะ
ทะลุเลยว่าไม่รู้
นี่
ปวดเดียวจริง ปวดมาก
หัว บนกับล่างครับ
ยินดีลงมา
ทีมงานคุณภาพ แป๊ก ทีมงานป๊อกแป๊ก
ไปเที่ยวเมื่อไหร่อ่ะ
กม.ที่ 0.87 เลี้ยวขวาขึ้น เดินมาก็จะเอียงๆนิด
ต้นไม้เลี้ยง
จังหวัดขึ้น
ๆ ขึ้นนู่น
เข้าป่ายางข้างหน้าด้วย
ต่อ มาอัพระยะเหรอเนี่ย
โห
อยากอัพระยะเลยใช่ไหม
โดนหลอกอ่ะโดนเคียงหลอก
อันนี้เส้นทาง 40 นะครับ 40 เข้าป่า
ข้ามถนนมาก็อยู่ในป่าไร่
25 เจอแดด
แล้วก็เกลือ เราละลายน้ำแล้วก็ทำเป็นสปู
ปีหน้าได้ไปถึงถ้ำป่าโค้งแล้วนะ
เข้าไปอย่างเนี้ย
ตอนที่มันยังขึ้นเขาที่ยังมัน
เอาน้ำขึ้นมาแทนไม้ชี้อ่ะ
นี่ค่ะเดี๋ยวเราจะต้องไปไหนไม่รู้อะแต่ต้องนู่นนู่นนู่น
บ้านหลังนึงนู้นไงหลังนู้น
นู่น
12 นาฬิกาบนยอดใช่
ขึ้นเหรอหลังนู้นเหรอ โอ้โห
Save เขาด้วยนะ
ระยะเท่าไหร่
40
40เราลง 25
เออแต่ ใช่
ตัวมัน
ไหนเราต้องไปหลังไหนนะครับ
นู่น ต้องสองคนนี้
ล่างนู่น
<laughs> นี่อีกคนหนึ่งตั้มเป็น sweeper
นู่น บนท้องฟ้าอยู่นู่นเลยอะ save พี่ด้วย
ตั้มเป็น sweeper 40หรือว่าเป็นการ์ด
พี่
การ์ด
เขียง
นี่ครับ
40 ใช่ปะอ๋อการ์ด 40 ตั้ม
หลอกพี่เขียงบอกว่าวันนี้10 โลพี่ก็เลยเอาขาสั้น
วันนี้เบาๆ
แล้วสองคนนี้ฟิก
มาแล้วก็ตัดสินใจมา
ใช่
กับเคี้ยงลง
ป้ายยาเบาๆ
40เบาๆ บริการจาก
มีพัดลม
ล่างหน่อยล่างหน่อย
โอ้โหอันนี้ป้ายยามาต้อง
ล่างล่างขาหน่อยขาหน่อย
ป้ายยามาต้องบริการ
พัดลมต้อง
เออ
ให้เขา
สั่งได้
ใช่
หน่อย
พัดลมต้องสั่งได้พัดลมสั่งได้
ใช่
ซ้ายขวาซ้ายขวา
บอกว่า
รีบเพิ่มความแรงนี่
ทำแรงนี่เบอร์2
พี่ลี่ครับ
เอาเราขึ้นยังไง
โหดของ 40อ่ะก็คือขึ้นตรงนี้
เอาเราขึ้นยังไง
อันนี้วางแผนกันสดๆ
แหละจิก ต้นหญ้าขึ้นไปเลย
ไปทางไหนอะเอียงอย่างนี้ไปเหรอที่มันมีเหมือนน้ำ
ตามแนว
ตาล
ทำเส้นทาง
มันดันขึ้นอย่างนี้เลยอ่ะใช่ไหมพี่
แนวป่ายางครับ
อันนี้กม.ที่ประมาณ 1.08 แล้วก็เลี้ยวซ้ายไป
ดูดิ
เลี้ยวซ้ายไปเพื่อจะขึ้นเนินทางนู่น
เช้ามายังหมอก สายมายังแดด
1.16 กิโล
ส่วนมากพวกข้าราชการที่เกษียณมาเขาปลูกยางมันเขาเลย50 ปีขึ้น
จากลานจอดรถ 1.34 กิโล จากลานจอดรถนะครับ
ปลูกละ50 ปี
เจอต้นสัก
ตอนนี้มันเปลี่ยนเส้นทาง
ที่เปิดไว้อยู่
อันนี้ลงเนินนะครับจากต้นสักลงมาเรื่อยๆยาวๆเลย
จริงๆเขาให้เดินสไลด์ข้างนะลง
ไปอ่ะใจเย็น
ข้าง
มีถนนคอนกรีตให้ชื่นใจนิดนึง ตอนนี้ 1.52 กิโลถ้าที่จอดรถนะจากที่จอดรถ
ฮะ
นู่นเมื่อกี้เราลงมาจากนู่นข้างบนนู่น
รอบที่แล้วเนี่ย
ตรงนี้นะมันจะใกล้เคียงกัน แล้วก็ขึ้นตรงบ้านของพี่ขามนี่เลย แล้วก็ข้ามไปตรง ป่ามะขาม ไปได้ครับ
เราต้องย้อนกลับขึ้นไปเหมือนเดิม
ไม่ไอ้ถ้า
ไม่หมดเลยลี่
เออแค่ช่องอยู่
มะนาวป่านะ
มะนาวมะนาว มะนาวบ้านเพื่อน
นี่อ่ะ present นะนี่ตอนนี้กำลังทำอะไรครับ ติดริบบิ้น
เก็บมะนาว
เอาไม่ให้ติดริบบิ้นเหรอ มาเก็บมะนาว
เก็บมะนาวป่ะ จริงจังมากเลยอ่ะจริงจังจริงจัง
ได้มะนาว
ก็ศึกษาไว้เพราะว่า
ครับ
เออผมเตรียมเผื่อไว้เพราะว่าคนรอบตัวก็เป็นหลายคนเลยนะน่ะ มันเป็นผนัง
เราก็เรียนรู้
มันจะหนาขึ้นข้างในหลอดเลือดอ่ะ
ตรงนั้นโป่งสวยมากเลย ทางเลยฝั่งนี้เนี่ย
น้ำใสไหลเย็นเห็นตัวปลา
คนละไม่ได้
ไอ้เส้นที่ผมตัดพาไปไอ้น้ำตกไอ้น้ำตกไอ้
กอนี้นะครับ กอนี้เป็นกอที่ดินขึ้นไป แต่ไม่ค่อยสมบูรณ์หรอพี่
สันนิษฐานว่าจะมีแล้วด้วงเหรอ
สันนิษฐานน่าจะมี
ด้วงครับ
ด้วงไม้ไผ่
ด้วงไม้ไผ่
โอ้โหไหลออกมา
ยัง
เช็คดูก่อน บางทีมันก็ไม่อยู่
นะฮะเนี่ยเล็บนี้ฮะ
อันนี้ ระหว่างเลสก็จะเจอ
เนี่ยพวกนี้แก่แล้วเนี่ย
ดู
โอ้ดูดิ
โอ้โห
ไม่เคยเห็นส้มโอ
ของอยู่ก็ซื้อได้นะ
ดกมากเลย
ขอเช็คกระเป๋าก่อนใส่ได้
ต้องเอาอุปกรณ์ออกอ่ะบอล กี่อย่างอันเนี้ยมะขามส้มโอมะนาว
เสียดายเลยสิ เสียดายเลยไม่ได้มารู้40ของกินอุดม
ถ้าวันนั้นมัวแต่แวะเก็บนี่
พูดจริงนะน่ะ
มีนะเอาว่า
อันนี้จากลานจอดรถมา 3.04 กม.นะครับ เริ่มเดินขึ้นละ ขึ้นยาวๆ ชันๆ ระยะ 40 นะครับ
ขนสวยนะลูก
สวยมากโอ้โห
วันนั้นนะ เดี๋ยวพี่จะไปนู่นนะ หาเจ้าของยังไม่ได้ก็เลยเอาไปซะก่อน
เจ้าของร้องไห้แล้วมั้ง
ชัดมา
อืม
อลังการมาก
โอ้
เฮ้ยเราสตาร์ทช้าฟิก <laughs> จริงๆต้องสตาร์ทเท่าไหร่ตี 5เหรอ
ตอนนี้เราอยู่ในไร่มันสามปะแหลง พามาเก็บมันอีก
ด้านซ้ายด้วยนะ
ตามเลย
น้ำเหรอ ถุงมืออยู่ในเป้
โอ้โห
ไม่ควรจะลงไปก่อนใช่ไหม
40 ต้อง
หาร่องน้ำ
40ต้องเจอเส้นนี้แหละ
โอ้ยได้
หญิงคนเดียวในรูทตอนนี้
ถุงมืออยู่
ลง 26 แต่มา
ผู้กล้า
ติดริบบิ้น40
ลง26
ไม่ทันแล้ว
ไปเลยไปเลยเมื่อกี้เอ้ยหนามต้นหนาม
น้ำเลยนะ
เฮ้ยพี่มือเหล็ก
มือจับไปแล้ว ต้องมีคนจับหนังมัน
จับไปแล้ว ไปทางไหน
เราต้องใช้วิชาตัวเบาแล้ว
เฮ้ยระวังระวัง
ท่านผู้ชมครับสองกล้องเลยนะครับ
ยิ่งกว่าเมียวิธีอีกตัวคือคนเดียวสองกล้อง
ยิ่งกว่าอินโฟยิ่งกว่าทำรีวิวอันนี้
หมาไปแล้ว
โอ้
ดูที่รักอยู่
เฮ้ยปลากระป๋องเหมือนก็โดนต้มยำปลากระป๋องหรอก
เก่งกว่าอีก
เข้าหมาไปแล้ว
แต่ความแค่ตรงนี้ก็กินเวลาไปใช่ ถามอีกเลย
ไปเลยน้ำไปเลย ไปเลยกระป๋อง
ไหนบอกว่า เอาปุ่มไม่ต้องปุ่มลึกๆไง ใครบอกว่าไม่ต้องปุ่มลึกๆก็ได้
เอาสอง อย่าเบียดดิ สองอย่าเบียดพี่
จากเขาอีโต้สู่ เขาพวง เส้นทางของ สองลูกพี่เรา พี่พักพี่ลี่
โอ๊ย
ตั้งสัตย์ปฏิญาณไว้ว่าห้างไม่เดิน
แล้วก็40ก็ไม่ไป26พอ
รูท26แต่ลง40เอ้ยไม่ใช่
ขออนุญาตเอาถุงมือก่อน ล้วงให้หน่อยดิ
อ่ะพี่กด stop ด้วยนะ
ขอบคุณครับ
ขออนุญาตเอาถุงมือ
เป็นไงบ้าง
โอ้โห
ดูทาง
อยากได้25
ดูทางข้างหน้า
เลือกเอาถุงมือหน่อยดิ มีอะไรใส่
หลับตาเดินได้แล้วมั้งขอตีนไก่อะ
เห็นไหมคะ โอ้ถึงทางให้ละ
ขึ้นป่าสว่าง
โอ้ย จากลานจอดรถมาได้ 3.28 ประมาณ ยังไม่ถึง 40% เอ้ยยังไม่ถึง 10% เลย เฮ้ย
25อยู่ทางโน้นอ่ะ กลางแดด
สุดยอดเลย
25แดดอยู่ข้างหลัง อ๋อ นี่ค่ะ เราเพิ่งขึ้นมาถึง เรามาจากไหนอะเขา
นู่นเสานู่น
ไหนอะอ๋อนู่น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 
นู่นแล้วขับลงมานี่แล้วมาจากนี่แล้วมานี่
ตรงนี้ใช่ไหมคะ
ใช่
เรามาทางป่ายาง
แต่ถ้าจุดสตาร์ทนอยู่บน
บนเสา
เฮ้ย
เออ
ไป
ลมขึ้น
<laughs> ถ้าเราเดี๋ยวเราขึ้นยอดเขานู่นเราก็เห็นอีกอ่ะ
ไหนเสาไหนอีกเนี่ย
โอ้โห
ขึ้นข้างบนนู่นเราเห็นแน่นอน สูง
ตอนนี้มาได้ 3.34 เองจากลานจอดรถนะที่เราจอดรถอะ
ไม่ต้องห่วง ถ้าเขามาได้ ทุกคนต้องมาได้อะ
แต่เรามาได้ 3-4 โลเอง
เออ เรามา3-4 โลไง โอ้ my god เนี่ยมันอับ
จุดนี้คือจุดที่ระยะ
มันอากาศกำลังอับเลยอะ
40 วิ่งมาได้ประมาณ 30 กม.นะครับถ้าในเลสอะ
กำลังอับฝนเลยเนี่ย
เนี่ยต้องลงนี่แล้วก็ดันขึ้นเนินนี้
เนี่ยเหรอแล้วไปนู่น ตอนนี้เรากำลังรอจะลงเขานี่แล้วก็ดันขึ้นไปข้างบนนะ
แดดมันปิดไงแต่มันอบอ้าวหน่อยๆ
พอดีรอพี่เขาช่วยถางทางก่อน ตรงนี้นะคะ มีสัญญาณนะคะ โลที่อดีบอกว่าโลที่ประมาณ 30 ใช่ไหมคะ
30
ของระยะ 40
โลที่ 30เนี่ยเดี๋ยวเราก็ลงนี่แล้วก็ดันเนินขึ้นนี่
มันมีสัญญาณมือถือนะใครจะโทรหาใครก็โทรตรงนี้ได้เลย ก่อนที่จะขึ้นเขา
<laughs> เสียดายเลยสิ
จะโทรมาลงมารับอะไรเงี้ย
25ไม่ได้มานะเนี่ยถ้าเกิดมาจะรู้สึกอยาก
นู่นข้างหลังที่เรามานะครับ มาจากทางเนี้ย
มา40
ริบบิ้นสีแดง
ยิ้มอยู่เนี่ย
อ๋อเหรอ
เนี่ยเดี๋ยวลงมาทางนู้น
8ครับ
เนี่ยพี่เขากำลังถางให้อยู่นั่น
เสียดายสิมาทันอยู่นะ
ขึ้นเนินไปนู่น
ขวามือ
แล้วก็ลงเขานั้นมา
40ต้องเจอลูกนี้ครับ
แล้วก็ลงเขามาเจอหมู่บ้าน
แล้วก็ลงเขามาเจอหมู่บ้าน
แล้วก็ดันอัพมาลูกนี้
แล้วดันอัพมาเจอลูกนี้
อันนี้ยังไม่สุด
พอลูกนี้เสร็จปุ๊บ
ข้างบน
หน้าเหลืองกันหมดทุกคน
ลง
ลง
แต่ก่อนที่จะข้าม
แล้วขึ้นไปนู่น
เจอสภาพทางแบบที่เราผ่านมาเมื่อกี้ประมาณ 3-4 โล
หน้าเหลืองกันหมดทุกคน
ลงเพื่อขึ้น นี่
จากฝั่งนี้
ต้องขึ้นเส้นนี้ ขึ้นไปนู่น
ตรงไหนจะตรงนี้
ดูในกล้องดูยังไงก็ธรรมดา
อยู่ในกล้อง จริงครับ
ใบนี้ห้ามโดน
ความรู้สึกที่ไม่สามารถบรรยายด้วยภาพ
ดูในกล้องนี่แบบ ไม่มีอะไรเลย อีดีทีตัวปัสเปดเลย
โอ้ย
อ้าวลี่หนามเหรอ
หนาม
เราเกี่ยวมันก่อนเลยก่อนที่มันจะเกี่ยวเราพี่
ที่จับหยวกกล้วยเนี่ยกอกล้วยดีกว่า เห็นไหมเห็นกอกล้วยไหมครับ ได้แล้วครับ
มันจะขึ้น ไปเจอกับ หลังนั้นนะที่เราจะขึ้นไป
โอ้ my god
เสียดายจังเลยอ่ะ
โอ้ยหลัง
ขึ้นใช่ไหม
หลังนู้น
สุดมั้ง CP ระยะ CP อะไรอ่ะ CP 4เหรอ CP 4นะ CP 5
4ไป5
4ไป5
4ไป5ครับ CP 4ไป5
นี่อันนี้จะไปเกาะนะ
หนาม
สา
หนาม
โอ้ย
เดี๋ยวนะเขาเรียกว่า
โอ้ย เจอสวรรค์แล้วมั้ยโอ้ย
จุดที่ทำให้เราสบายใจจริงๆ
DNF ก็ไม่ได้นะจุดนี้ <laughs> ไม่มีใครพาลงนะ จากลานจอดรถมาได้ 3.65 กิโลเอง <laughs> โอ้ย2 ชั่วโมง 31 นาทีอะ แบบพักบ้างแต่ว่าไม่เยอะ ปลายมานะครับ ตอนนี้เวลา 12.00 น.ทีมงานมาแล้วครับทีมงาน
เราออกมาจากป่าแล้วค่ะ ตอนนี้เราอยู่ที่ป่ายาง
4ไป CP 5
ดีนะไม่เป็นลมเมื่อกี้
ยังไม่ถึง10เนี่ยเพราะเมื่อกี้อากาศมันอบด้วยไง
โอ้ย
แต่ว่าเมื่อกี้ก็จ็อกนะ เดี๋ยวส่งคลิปไปให้โอ้โห
เคียงพี่ทิ้งไม้ได้ยัง
ทิ้งได้นะ เหมือนตอนบอกว่าไม่ต้องเอาไม้โพมาเคียงก็พูด
พอทิ้งเสร็จปุ๊บ
เคียงก็พูดนะเมื่อกี้
พี่ก็ลำบากต้องไปหาไม้ใหม่เนี่ย
นี่เป็นไงบ้างวันนี้มาเทสรูท
โอ้ my god ดิฉันเพิ่งกลับมาจากหมูป่า
40
ดิฉันต้องมาใช้ชีวิตเหมือนหมูป่าอีกเมื่อกี้ <laughs> ดีที่มันไม่ลื่นมาก
จากที่เราจอดรถมาถึงนี้ประมาณ 4 กิโลอะโดยประมาณ จะเจอถนนที่เขาเพิ่งทำ4 โล
ว่าสัก10 โล
คุณมาผิดทางแล้วมาผิดทางแล้วก็วิ่งตรงนี้ดีกว่า
อ๋อ เนี่ยด็อกเมื่อกี้คุณมาผิดทางนั้นอะจะตัดถนนมาเนี่ย
ฟิก เรามาได้ 4 กิโลแล้ว
คนรักสะอาดซะด้วย
ทีมงานคุณภาพสุดๆไปเลยเมื่อกี้ โคตรชันเอียง
นี่ไงเจอCP แล้วซ้ายมือ เลี้ยวไปแล้วซ้ายมือ
เจอทุกรสชาติประมาณกลิ่นที่รัก
เขาเขียนมันลงไป
ถึงจุดพักแล้ว
เราต้องขึ้น
เอาเหรอใช่
เราขึ้นต่อ
ฮะ
จริง
มะเฟืองกับตะลิงปิง
ดำยาดามานะ
ไหนพี่
โอ้
ไม่ได้เอามีดเล็กมา
พริกเกลือมาแล้วพริกเกลือมาแล้ว
ฝนค่ะ
อ๋อ
ตอนนี้
ใหญ่ซะด้วยนะจ๊ะ
ฝนโปรยปลายมาแล้วครับ
ในบ้าน นั่งในบ้าน กินนั่ง
ใช่ครับ
ตอน
เราเข้าไปในบ้านเขาก็ว่า
12.15 น.
มีคนอยู่ไหม
เข้ามาหลบฝนนะครับแล้ว กินข้าว เพราะว่าฝนโปรยปลายมากเลย นี่ ตอนนี้ บ่ายโมงอ่ะ ฝนหยุดละเริ่มไปกันต่อ ติดริบบิ้นระยะ40
ไปแล้ว
บายเชอรี่
หมู่บ้านนี่อะไรมันไม่
ไม่
มันจะ
อร่อย
อร่อยนะ
ไม่อร่อยใช่ไหม
เออมันต้องมากินแบบนี้
เฉย
ก่อนอร่อยต้องเหนื่อยก่อน
ใช่ ไปเผาไง เม็ดแก่มันเอาไปเผากินไง
ๆเพราะ เพราะว่าช่วงนั้นผมก็เคยทอดมัสนุน
เผากินคั่ว
ตอนนี้มาได้
ใส่
4.23 โดยประมาณ
แล้วก็คั่ว ให้มันแตก
จากจุดจอดรถ
อะไรก็สมบูรณ์อยู่
ระยะ 40 นี่ ทั้งมะนาวมะขามส้มโอ ฝรั่ง
ฝรั่งเต็มปากอยู่
มะพร้าวมะพร้าวมีหมด
อะไรครับ มะพร้าวเต็ม
หวานดี
โอ้โหที่นี่เรา
หวานนุ่มอร่อยเลย
คุ้ม
พกพริกเกลือมารับรองอิ่มเลยเลสเนี้ย 40 อ่ะ <laughs> อิ่มตลอดเลส
ไปละ
เห็นทุกลั่นเลย
ป๊าดโอ้โห
อยู่บนสันอะไรสักอย่างไง
สุดยอด ไปเลยเดินไปเรื่อยๆครับ รีบระวังรีบ เฮ้ย
เอ้ยพี่ตกใจน่ะ
ขาอ่อนอีกแล้วอ่ะ
เขาพลวงเทล มาได้เลยครับมาได้เลย 3
ตอนนี้เรากำลังอยู่ไร่มันค่ะ เราออกมาจากป่าไผ่ป่าดงดิบป่าอะไรก็ไม่รู้ ดูข้างหลังดิ มาจากเนิน
โอ้ นู่นมาจากนู่นข้างบน
ไม่งั้นโอ้โหวิ่งมาความผมยังแปะเลยไม่ไหวเกือบถึง ใช่ ใช่อันนี้โรงเรียน ปล่อยตัวที่โอ้โห ครับผม
ติดแบบเข้าป่าแล้วก็สดชื่น สดชื่น
เมื่อกี้ไม่พูดแบบนี้นะตอนขึ้น
แปลกเนาะผู้ชายเป็นตะคริวเยอะ
ใครชอบตะแบงไม่หลอก
ป่า ขนุนป่า
เอาทุกอย่างเป็นป่าหมด
ของป่าเพียบเลยอะ เอาไงดีพี่
นู่น ขึ้นไปนู่น นู่นขึ้นไป
โอ้เหรอ
ผมว่ามีนะตรงนี้
ใช่ มันเป็นก้านทั้งนั้นเลยเป็นซิกแพค
โห ลงมาจากลูกข้างหลังนู่นเหรอ เฮ้ย
บ้านเรามาจากลูกนั้นเหรอ
โอ้โห
มาได้ยังไงนี่กูมาได้ยังไง คือทางมันไม่ได้แบบเป็นเซเว่นอะ อาดีหุ่นละ
นี่วันนี้ไม่มีแดดอ่ะ
เออ
ว่า40มันก็ได้อยู่นะเนาะ
นี่ขนาดเราเพิ่งมาแค่5-6 โลเอง
อะไร
ตะลิงปิง
ตะลิงปิง
ไป จวบ
อย่าพูดเสียงดังดิเออปิ๊กปิ๊กมาคุยผมเสียวปะ
โดนไปสิ
สำลัก
ใน CP ต้องมีแล้ว
หายากเลย
อร่อยอ่ะ แบบ สดชื่นเลยอ่ะ
อืม
อะไรก็ได้ อร่อย อร่อย หายเหนื่อยเลย
ฟื้นเลยนะ
แค่เนี้ย เร็วแค่เนี้ย
ลูกศิษย์ก็ต่อเลย
น้ำอย่างกับชาเย็นเลยอะ
เอาเลยเหรอ
ไปนะ
ชาเย็นเลย
เดี๋ยวเราดูก่อน
ไปฮึบฮึบ
เราต้องดูให้เขาเดินไปให้ถึง
โอ้ ร้านรองเท้านี่ <laughs> ยังไงก็ต้องเจอเนี่ย
เขา
นี่เหรอ
เขา
เราไปมาแล้ว
เขาที่เราว่ากัน
มันไม่ใช่รูท25ของเรา
เราไปแค่ครั้งเดียว
เราไปมาแล้ว
แต่มีบางคนต้องไปอีกครั้ง <laughs> เราไปครั้งเดียว
เราต้องไปเจอแดด ซึ่งตอนนี้แดดมาแล้ว
โรงเรียนบ้านสักแก้วโอ้โหหักขวาขึ้นไปเหรอครับ
ใช่
อืม
Our hearts beat to the city streets. We began to feel the fire. We rise like tall buildings as the chemicals, they take us higher. The night's young and it's just begun as she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild.
Now the morning is the afternoon. We lay awake in bed. The glass so loud as the hours pass.